ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในเพจไทยคู่ฟ้านะครับเขาได้ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ วันนี้นะครับเขาจะมีการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยนะครับโดยมีการตั้งเป้าหมายให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว3คนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมอประจำตัวของคนไทย3คนเนี่ยได้แก่ใครกันบ้างรายละเอียดโครงการนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยเป็นบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานระดับแรกที่อยู่ใกล้ชิดชุมชนมากที่สุดนะครับซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญและกำลังเร่งยกระดับให้ดีขึ้นอย่างเข้มแข็ง มีเป้าหมายให้คนไทยทุกครอบครัวเนี่ยมีหมอประจำตัว3คน 1 ได้แก่หมอประจำบ้านหรืออสม.นะครับโดยอสม.1 คนรับผิดชอบ 8-15 ครัวเรือน 2 หมอสาธารณสุขหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพยาบาลตำบลที่ประจำอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทศบาลกรุงเทพมหานครคลินิกอบอุ่นโดย1คนเนี่ยรับผิดชอบ 1-3 หมู่บ้าน 3 หมอครอบครัวหรือแพทย์ที่มีองค์ความรู้หรือจบด้านเวชศาสตร์ครอบครัวโดย1คนเนี่ยรับผิดชอบ 1-3 ตำบลนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังพัฒนาหน่วยบริการปฐมภูมิเพื่อรองรับระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างมีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำโดยในปี 63 เนี่ยมีหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายรวม 1,991 หน่วยครอบคลุมประชาชนกว่า 19 ล้านคนในปีหน้านะครับตั้งเป้าเพิ่มขึ้นเป็น 2,500 หน่วยซึ่งจะครอบคลุมประชาชนราว 25 ล้านคนนะครับควบคู่ไปกับการฝึกอบรมระยะสั้นให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำอสรจ.ให้มีความรู้ด้านสุขภาพปฐมภูมิเพื่อสนับสนุนการทำงานของหมอเวชศาสตร์ครอบครัวและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือใน เรื่องของระบบบริการสุขภาพระดับปฐมภูมินะครับที่เขามีการตั้งเป้าหมายให้คนไทยทุกครอบครัวเนี่ยมีหมอประจำตัว3คนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ